อนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับเลนส์มือหมุนตัวหนึ่งนะครับที่ถ่ายภาพได้สวยมี bokeh ที่นุ่มละมุน แล้วก็มี character ที่โดดเด่นนะครับเลนส์ตัวนั้นก็คือ TTartisan ระยะ สามสิบห้า มิล เอฟ สอง นะครับรหัส APO ASPH ครับหลายคนอาจจะเคยรู้จักหรือเคยใช้งานเลนส์ของ TTartisan มาครับเขาเป็นผู้ที่มีความชำนาญนะครับในการผลิตเลนส์มือหมุนนะครับแล้วก็เลนส์เขาเนี่ยจะมี character ที่ชัดเจนมากก็คือ bokeh นุ่มละมุนสวยนะครับแล้วก็ลักษณะของการออกแบบเลนส์เนี่ยจะมีความคลาสสิกนะครับให้ feeling เหมือนเลนส์ฟิล์มในยุคก่อนๆนะครับคือดีไซน์สวยมากครับรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นระยะ สามสิบห้า มิลที่ให้มิติใกล้เคียงกับสายตาของมนุษย์นะครับมีความกว้างที่กำลังพอดีเลยนะครับแล้วก็ bokeh ของเลนส์ตัวนี้มีความสวยงามเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรีวิวเรื่องของ character ของเลนส์ที่ได้นะครับ bokeh สวยแค่ไหนนะครับถ่ายภาพ portrait แล้วมันนุ่มละมุนไหมและเหมาะกับการถ่ายภาพอะไรบ้างครับการออกแบบใน body ที่ผมใช้ในการรีวิวนะครับจะเป็น body สีดำนะครับลักษณะ character มันจะดูเรียบหรูดู professional มากครับชิ้นเลนส์ข้างในนะครับได้รับการออกแบบคือจะมีเลนส์อยู่ สิบสอง ชิ้นใน เก้า กลุ่มครับมีเลนส์ชนิดพิเศษด้วยนะครับก็คือ extra low dispersion นะครับสามชิ้น แล้วก็ aspherical lens อีก หนึ่ง ชิ้นครับเลนส์ตัวนี้ได้รับการออกแบบให้มีความเที่ยงตรงของสีสัน และก็ความคลาดเคลื่อนของสีน้อยมากนะครับตั้งใจทำให้มันออกมาเป็น character ที่เน้นความคมชัดนะครับ bokeh มันก็จะคมชัดมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเลนส์ สามสิบห้า มิล หนึ่งจุดสี่ ที่ผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไดอะเฟรมหรือกลีบรูรับแสงเนี่ยจะมีอยู่ สิบ กลีบนะครับให้ bokeh ที่มันกลมแล้วก็นุ่มมากๆนะครับบวกกับระยะเนี่ยที่มันเป็น สามสิบห้า มิลเปิดที่รูรับแสงกว้างสุด เอฟ สอง นะครับทำให้การละลายหลังเนี่ยมันสวยนะครับ character ของ bokeh เนี่ยมันจะเห็นชัดเจนครับเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์มือหมุนนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือเลนส์ manual นะครับจะไม่สามารถใช้งาน auto focus ได้ ซึ่งการหาโฟกัสเราจะต้องหมุนที่ตัวเลนส์เราเองนะครับแล้วก็การโฟกัสที่ง่ายขึ้นผมแนะนำให้คุณเปิดใช้งาน focus peaking ในกล้องของเราครับซึ่งเมื่อเปิดแล้วนะครับเวลาที่หมุนหาโฟกัสเนี่ยภาพชัดตรงไหนเนี่ยมันจะขึ้นขอบแดงๆบริเวณจุดที่มันชัดครับเราก็กดถ่ายภาพอันนี้ก็สามารถที่จะถ่ายภาพได้ง่ายครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้นะครับเมาส์ที่เข้ามาแต่แรกเนี่ยจะเป็นเมาส์ M ของทาง Leica นะครับทาง TTartisan เนี่ยแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับเขาจะนำอะแดปเตอร์นะครับที่แปลงตรงท้ายเนี่ยให้สามารถใช้งานร่วมกับกล้อง mirrorless ที่มีในปัจจุบันได้นะครับอย่างผมเนี่ยใช้ของ Panasonic Lumix เอส ไฟว์ นะครับเป็น L mount ก็สามารถใช้งานกับเลนส์ตัวนี้ได้สบายครับน้ำหนักเลนส์นะครับจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ กรัมนะครับก็ไม่เบาไม่ได้หนักเกินไปกำลังพอดีพอดีนะสำหรับเลนส์ fix ครับแล้วก็หน้าเลนส์นะครับมีขนาด ห้าสิบสอง มิลนะครับเราสามารถที่จะหมุน hood ออกแล้วก็เปลี่ยนใส่ฟิลเตอร์ที่หน้าเลนส์ได้ครับถ้าดูจากรูปลักษณ์การออกแบบของเลนส์ตัวนี้นะครับคุณจะรู้สึกว่าเออมันดูคลาสสิกมากๆนะครับแล้วก็ feeling เหมือนเลนส์ของ Leica เลยนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งที่วางนิ้วมือด้านใต้เนี่ยเราสามารถที่ใช้ตรงนี้นะครับช่วยโฟกัสเมื่อใช้งานเลนส์เนี่ยได้ง่ายมากๆครับต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้กันบ้างนะครับผมจะพูดตั้งแต่ความคมชัดเรื่อง bokeh นะครับการละลายฉากหลังแล้วก็ feeling ในการใช้งานด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะมันเป็นเลนส์ manual ครับขอเริ่มที่ความคมชัดของเลนส์ตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยกังวลเรื่องของ เลนส์มือหมุนนะครับว่าจะคมชัดหรือเปล่าใช้งานได้จริงไหมนะความคมของเลนส์ตัวนี้ใช้ได้นะครับมีความคมชัดที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับผมถ่ายภาพมาเนี่ยแล้วก็ซูมดูบริเวณใบหน้าแล้วก็ขนตานะครับตัวเลนส์เก็บรายละเอียดได้ชัดนะครับเห็นขนตาเป็นเส้นๆคมเลยแต่ความคมมันจะไม่ได้กริบเหมือนเลนส์เกรดโปรราคาสัก สี่ห้าหมื่นไม่ใช่อย่างนั้นนะ character ความคมของเขาเนี่ยมันจะคมชัดบริเวณจุดโฟกัสนะครับรายละเอียดเสื้อผ้าผิวเนี่ยชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมี character ของความนุ่มนวลอยู่ครับคือถ้าใช้ถ่ายภาพนะครับหรือว่าทำงานลงโซเชียลมีเดียถ่ายวิดีโอเนี่ยความคมตรงนี้เหลือเฟือนะแล้วก็ถ้าใครจะใช้ในการรับงานบางอย่างที่ซีเรียสสูงขึ้นไปเนี่ยอย่างเช่นงานรับปริญญาเนี่ยน่าจะได้อยู่แล้วเรื่องความคมประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากสูงกว่านั้นอย่างเช่นงานแต่งงานหรือว่าถ่ายแฟชั่นเนี่ยอันนี้ต้องดู character ของตัวเลนส์อีกทีนะครับเพราะว่า character ตัวนี้มันจะดูนุ่มๆนะครับอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับมือโปรที่ถ่ายงาน commercial สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า character ของตัวเลนส์เนี่ยมันมีความนุ่มมันมีความละมุนในแบบของเขาอยู่นะครับอันนี้ต้องลองไปเลือกเองนะครับในเรื่องของการทำงานระดับโปรนะแต่การทำงานบนโซเชียลมีเดียถ่ายคอนเทนต์ท่องเที่ยวนะครับถ่ายวิดีโอเนี่ยความคมตรงนี้เหลือๆครับแล้วก็จุดเด่นที่สำคัญของเลนส์ตัวนี้นะครับเลนส์ตัวนี้มันจะมี character ที่นุ่มละมุนนะครับพอเปิดที่รูรับแสง เอฟ สอง เนี่ยในช่วงกว้างสุดของเขานะครับถ่ายออกมาเนี่ย bokeh มันจะกลมแล้วก็ค่อนข้างเด่นชัดนะครับปกติเลนส์ฟิล์มเนี่ย bokeh มันก็จะชัดอยู่แล้วนะแต่ character มันจะต่างออกไปนะครับมันจะแบบนุ่มๆฟุ้งๆแล้วก็ตรงขอบมันจะมีการเคลื่อนตัวที่ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้แล้วแต่เลนส์นะแล้วแต่การออกแบบนะแต่ว่าตัวนี้เขาจะเน้นความคมชัดที่มันมากขึ้นนะครับ bokeh ด้านหลังเนี่ยจะเห็นเป็นทรงกลมที่ชัดเจนนะครับแต่ยังมีความนุ่มอยู่มันจะอยู่ตรงกลางระหว่างเลนส์ที่แบบเป็นเลนส์ auto focus สมัยใหม่นะครับที่แบบ bokeh จะกลมๆดิกๆเลยอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้มันจะนุ่มกว่านะครับแต่ว่าจะไม่นุ่มถึงขนาดว่าเป็นเลนส์ฟิล์มที่ฟุ้งๆเบลอๆขนาดนั้นอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นครับมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองส่วนนี้ครับผมลองเอาไปใช้ในงานแต่งงานนะครับของน้องที่โบสถ์เนี่ยที่ผ่านมานะครับเรื่องความคมเนี่ยสบายเลยครับคือมันชัดเจนมากแล้วก็ถ้าเจอในจุดที่มันมีแสงให้เล่นนะครับมันจะฟุ้งแล้วก็นุ่มมากนะครับฟุ้งตัวนี้ไม่ใช่ว่าไม่ชัดนะตรงขอบเนี่ยมันจะแบบเห็นละอองแสงที่แบบมันดูสวยงามนะครับภาพมันจะเนียนมากแล้วก็โดดเด่นนะครับคนทั่วไปเนี่ยที่เห็นรูปเนี่ยก็ทักเลยว่าเฮ้ยใช้เลนส์อะไรทำไมถ่ายออกมาแล้วสวยนะครับ character ของเลนส์มันจะสวยมากครับซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ชอบระยะ สามสิบห้า มิลนะครับแล้วก็ไม่ได้เจาะจงนะครับว่าจะเป็นรูรับแสงที่แบบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะอยากได้ เอฟ สอง ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบถ่ายภาพหลายๆแนวเลนส์ตัวนี้เหมาะมากนะครับเพราะว่า character มันชัดเจนมากมันมีความเป็นตัวเองสูงนะครับถ่ายออกมาเนี่ยไม่เหมือนกับการใช้เลนส์ทั่วไปแน่นอนนะครับมันดูนุ่มนวลมากแต่จุดสังเกตที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังจริงๆก็คือว่าเลนส์ manual เนี่ยบางทีมันก็จะถ่ายยากในบางจุดนะครับก็คือถ้าถ่ายในพื้นที่แสงทั่วไปเนี่ยกล้องมันสามารถคำนวณ peaking focus ได้ค่อนข้างชัดเจนเนาะเพราะว่าแสงมันพอใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าคุณดูรูปในงานแต่งที่ผมถ่ายมานะครับเนื่องจากเหตุการณ์มันเคลื่อนที่แบบมันเกิดเหตุการณ์เร็วนะครับมันไม่ใช่แบบมีคนมายืนเฉยๆแล้วถ่ายคนเดินไปเดินมาปุ๊บอาจจะว่างสักไม่กี่วินาทีแล้วเราก็กดถ่ายรูปเล่นด้วยกันเนี่ยจังหวะพวกนี้อาจจะใช้เวลาที่แบบมันเร็วนะครับเราอาจจะโฟกัสไม่ค่อยคล่องผมก็จะมีหลายรูปที่มันค่อนข้างจะหลุดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในพื้นที่ที่แสงน้อยมากๆนะครับกล้องของบางคนเนี่ย peaking focus อาจจะบอกตำแหน่งได้ไม่ได้ชัดเจนมากนะครับอย่างที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะมี จุดที่แสงน้อยมากๆเนี่ยผมก็จะถ่ายรูปแล้วหลุดค่อนข้างบ่อยครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงครับกับอีกอย่างหนึ่งครับเลนส์ตัวนี้ละลายหลังได้เยอะถูกไหมครับเพราะงั้นระนาบในการถ่ายภาพจุดที่มันชัดเนี่ยพอมันขยับเลื่อนหลุดไปนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดโอกาสเบลอได้ค่อนข้างเยอะคือเลนส์ที่ละลายหลังได้เยอะมันก็จะเป็น character ลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเวลาถ่ายรูปอะไรที่เกิดการเคลื่อนไหวเนี่ยพยายามบอกตัวแบบนะครับว่าให้เคลื่อนไหวในระนาบที่แบบเลนส์เราสามารถที่จะถ่ายแล้วชัดบริเวณนั้นนะครับก็ต้องนัดแนะกับแบบนิดนึงแต่มันก็จะมีหลายจังหวะครับที่ขยับแล้วเกิดการเบลอบ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเรายอมรับเรื่องของการใช้งานกับเลนส์ manual ได้แค่ไหนครับแต่ผมยืนยันเลยนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนชอบเลนส์ที่มี character เฉพาะตัวเองนะครับถ่ายออกมาแล้วภาพได้เอฟเฟกต์ได้อารมณ์ที่ไม่เหมือนคนอื่นเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับกับเลนส์ TTartisan สามสิบห้า มิล เอฟ สอง รหัส APO ASPH นะครับว่าเลนส์ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับแล้วก็มันน่าใช้งานณจุดไหนครับเอาเรื่องของ character เลนส์แล้วก็ความน่าใช้งานก่อนครับเลนส์ตัวนี้มันจะเป็น เอฟ สอง แล้วก็รหัส APO ASPH ตัวนี้ตัว bokeh นะครับผมลองเทียบแล้วมันจะมี สามสิบห้า มิลอีกตัวหนึ่งที่ผมจะรีวิวหลังจากนี้นะครับมันจะเป็น สามสิบห้า มิล หนึ่งจุดสี่ นะครับตัวนี้ character ของ bokeh เนี่ยมันจะมีความกลมแล้วก็เด่นชัดมากกว่านะครับเด่นชัดในที่นี้หมายถึงว่าทรงกลมมันจะเห็นได้ชัดเจนกว่านะครับอีกตัวหนึ่งที่เป็น สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ เนี่ย bokeh มันก็จะเด่นนะครับแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะนุ่มๆละมุนมากกว่านะครับแล้วก็ bokeh มันจะมีความฟุ้งมากกว่าความชอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ถ้าชอบ bokeh ทรงกลมๆนะครับตัวนี้มันจะเหมาะกว่าครับแล้วก็ส่วนสำคัญก็คือว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเลนส์ manual อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะไม่มีปัญหาสำหรับคนที่จะใช้เลนส์ตัวนี้นะเพราะว่าเลนส์ manual เนี่ยมันก็ให้ character ที่โดดเด่นนะมันแบบมันมีเสน่ห์เวลาที่เราถ่ายภาพด้วยเลนส์ manual ที่เขาออกแบบมาพวกนี้ภาพมันจะแบบดูสดใสมีความชัดเจนในแบบตัวเองนะครับพอถ่ายมาแล้วเนี่ยคนเห็นปุ๊บก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันต่างออกไปนะครับอันนี้คือความเย้ายวนของเลนส์ที่เป็นเลนส์ manual นะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ยังไม่เคยใช้เลนส์ manual มาก่อนนะครับผมแนะนำว่าคุณอาจจะต้องลองถามตัวเองนะครับว่าชอบไหมกับการที่ต้องหมุนหาโฟกัสเองนะครับแล้วใช้ picking focus ไปด้วยเนี่ยคุณรู้สึกว่าโอเคคุณสนุกกับมันหรือเปล่านะครับคุณพึงพอใจกับการถ่ายภาพลักษณะนี้ไหมครับแล้วก็โอกาสในการใช้เลนส์ตัวนี้มีค่อนข้างสูงมากๆนะเพราะว่าระยะ สามสิบห้า มิลเนี่ยมันเป็นระยะเลนส์ fix อเนกประสงค์ที่แบบถ่าย landscape ก็ได้ถ่าย portrait ก็สวยนะครับรูรับแสงมันก็กว้างใช้ถ่ายวิดีโอก็โอเคนะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าตัวเลือกพวกนี้มันเหมาะกับเราไหมถ้าเหมาะก็เป็นเลนส์ที่น่าสนใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่แน่ใจผมแนะนำว่าลองไปลองที่หน้าร้านนะครับเลนส์ตัวนี้นำเข้านะครับโดย ดับเบิลยู จี ไอ ถ้าเกิดใครต้องการหรือว่าสนใจเนี่ยลองดูที่ World Camera ก็ได้ครับราคาจัดจำหน่ายของเลนส์ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เราก็ซื้ออะแดปเตอร์ที่ใช้งานคู่กับกล้องของเราได้เลยนะครับเขามีอะแดปเตอร์เยอะมากมีใช้งานได้หลายค่ายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Panasonic Sony อะไรพวกนี้มีหมดนะครับลองถามเขาได้เลยครับสำหรับการรีวิวเลนส์ TTartisan สามสิบห้า มิล เอฟ สอง รหัส APO ASPH นะครับก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามผมได้ที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับหรือว่าจะถามที่ Photo School Thailand Community ก็ได้ครับผมยังมีเลนส์ตรงนี้รีวิวอีกหลายตัวเลยนะก็สามารถติดตามกันได้ในตอนหน้าครับแต่สำหรับคอนเทนต์ในตอนนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ